สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมอลำเดชาน้อยก็จะพามาชมการปรับปรุงร้านนะครับ เป็นร้าน หัวสะพานขาวนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่ง ของบ้านข้างเคียงนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นรายการ สั่งอาหารนะครับส้มตำไก่ย่างน้ำตกต้มลาบก้อยห่อหมู มี หลายทุกชนิดนะครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ของบ้านข้างเคียงนะครับ บ้านข้างเคียงนี้ไม่ใช่บ้านใครครับ บ้านพ่อตากับแม่ยายหมอลำเดชาเองนะครับ ตอนนี้กำลังปรับปรุงร้านตกแต่งร้านใหม่นะครับ กำลังติดฝ้า นายช่างของเราก็ไม่ใช่คนอื่นไกลนะครับ คือพ่อตานี่เองนะครับ ส่วนว่าคนที่ให้กำลังใจพ่อตาของเราก็คือแม่ยายนะครับ ที่นั่งหันหลังให้ข้างๆนะครับ เป็นผู้ช่วยการผู้อำนวยการช่างนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็กำลังขมักเขม้น ปรับปรุงร้านครับ2 วันรวด วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ ก็ต้องทำการปรับปรุงร้านกันใหม่ ติดฝ้าให้ลูกค้าได้อากาศเย็นๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มลาบก้อยโอ้ย เมนูมีเพียบครับพี่น้องครับ วันจันทร์ก็จะได้ทำการเปิดต่อครับ นี่ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ปรับปรุงร้านกัน ถ้าท่านชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love love ให้ ช่องเดชาน้อยสมบูรณ์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็ เสียงรถอาจจะดังไปหน่อยนะครับ เพราะว่า อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับ ตรงที่สะพานขาว ของจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด love love ให้กำลังใจ หมอลำเดชาพอได้สร้างคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ